สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของเปิดโกดังรถเก๋งนะคะสำหรับวันนี้จะพาคุณลูกค้ามาดูรถ luxury นะคะ ทั้ง 5 คันนี้เลยนะคะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รอปรับสภาพอยู่นะ ได้เป็นรถบอดี้เดิมๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารอยู่คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงได้เลยนะคะ หรือสนใจคันไหนแจ้งป้ายทะเบียนมาได้นะคะ โทรมาเลยนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทีละคันกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ มาเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะ ทะเบียน 6173 นะคะ ได้เป็น Toyota Camry 2.0G ปี 2017 จดปลายปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ราคา 579,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆมาเลยนะคะ คุณลูกค้าไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้ามีระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านล่างข้างมาให้นะคะ ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาพร้อมเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ คันนี้ได้เป็นกุญแจ keyless มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในเลยค่ะ ภายในของเขาจะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยลวดลายไม้สวยงาม ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD Air Auto คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าหน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ 53,000นะคะ เลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เครื่องเล่น CD ทุกอย่างนะคะ คุณลูกค้าเล่นได้ตามปกตินะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ Air Auto นะคะ ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ มองหารถสไตล์ผู้บริหาร luxury อยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะยังไม่ได้ปรับสภาพรอปรับสภาพอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาย สาวกของ Camry นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ คุณลูกค้ามีให้คุณลูกค้าเลือกถึง 5 คันกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก 4 จุดอยู่ตรงด้านหลังไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้าตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 จบปลายปี 2018 นะคะ คันนี้เลยทะเบียน 6173 นะคะ ตั้งขายที่ราคา 579,000 บาทนะคะ คุณลูกค้ามาดูคันต่อไปเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ทะเบียน 7846 นะคะ เป็น Toyota Camry 2.0G ปี 2016 นะคะ จบปลายปี 2018 นะคะ ตั้งขายที่ราคา 579,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ก็ติดฟิล์มรอบคันมาให้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าภายในเหมือนกันเดะนะคะ แตกต่างกันที่เลขไมล์นะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเครื่องเล่น CD Air Auto นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงจะพาไปดูในส่วนของเลขไมล์นะคะ นี่หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ 50,000 นะคะ 50,000 เลยนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ คุณลูกค้าแอร์ออโต้ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ยังไม่พอมีช่องใส่ของมาให้ด้วยนะ ใส่แก้วน้ำขวดน้ำนะคะ แล้วก็มีม่าน นะคะมีม่านปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีม่านปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ถุงนะคะ คุณนะคะ คู่มือต่างๆ ครบเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะคะพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้าเป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้ นะคะ เป็นแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็เขามีตัวที่เซ็ตเบาะนะคะ ที่เซ็ตเบาะให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start ให้นะคะสำหรับคันนี้ นะคะ เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันที่เลขไมล์เท่านั้นเองนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารนะคะ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ เบาะยังไม่ได้ปรับสภาพได้เป็นเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ชุดไฟท้ายได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก 4 จุดนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้ ริ้วรอยต่างๆ ไม่มีนะคะ ชุดไฟ ท้ายของเขาได้เป็นของแท้เดิมแท้จากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน นี่ค่ะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องป้ายนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นทะเบียนนี้เลย 7846 นะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เป็นสาวก Camry นะคะ คันนี้ไมล์50,000นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น Toyota Camry 2.0G ปี 2016 จดปลายปี 2018 นะคะ ตั้งขายที่ราคา 579,000 บาทนะคะ ทะเบียนนี้เลย 7846 นะคะ คุณลูกค้า มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Camry 2.0G ปี 2016 จดปลายปี 2018 เช่นเดียวกันนะคะ ตั้งขายที่ราคา 559,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าทะเบียนนี้เลย 7860 นะคะ คุณลูกค้าไฟหน้าของเขาดู luxury มาก ดูสวย ดูสปอร์ตนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์มาให้ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ในส่วนของยางตัวนี้นะคะ ได้เป็นยางปี 2021 นะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่อง VVTi EW นะคะ มีไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจ keyless มาให้ด้วยนะคะ มือจับของเขาสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจกนี่กระจกเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มือจับแบบโครเมียมมาพร้อมกับตัวเซ็ตเบาะ นะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction เครื่องเล่น CD Air Auto ได้เป็นเกียร์ออโต้ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ คันนี้นะคะเขาก็มีม่านไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ สังเกตเลยว่าเบาะเรายังไม่ได้ปรับสภาพรอปรับสภาพอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ 53,000นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะล็อตนี้ไมล์น้อยทั้งนั้นนะคะ ไมล์น้อยกับราคาอยู่เพียงแค่ 500,000 กว่าบาทผ่อนเพียงแค่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าภายในเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ คุณลูกค้า ระบบนำทางทุกอย่างปุ่ม push start มาให้ ทุกอย่างครบเลยนะคะ ตัดด้วยขอบสีเทาสีขอบ โครเมียมสวยๆมาให้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็กระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ เขามีม่านบังแดดมาให้นะคะ คุณลูกค้า พื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำแอร์หลังมาให้เย็นฉ่ำสบายสบายแน่นอนนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพทั้ง 5 คันยังไม่ได้ปรับสภาพรอปรับสภาพอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ อยากได้รถบอดี้เดิมๆไปใช้งานนะคะ หรืออยากได้รถสไตล์ผู้บริหาร luxury นะคะ 5 คันนี้นะคะเป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมระบบเซ็นเซอร์นะคะ ทะเบียน 7860 นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเราด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมๆทั้งคันแน่นอน นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ อยากได้รถสไตล์ผู้บริหารอยู่นะคะ คุณลูกค้าตอนนี้บริษัทเพชรยนต์นำเข้ามาเยอะมากนะคะ 5 คันนี้เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ Toyota Camry 2.0G ปี 2016 นะคะ จบปลายปี 2018 นะคะ ได้เป็นตัวโฉมนี้มาให้นะคะ ตั้งขายที่ราคา 559,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนอีก 2 คันสุดท้ายนะคะ คุณลูกค้า ทะเบียน 2157 นะคะ 2 คันสุดท้ายนี้นะคะ 3 คันนะคะ ได้เป็นเบาะสีเบจนะคะ อีก 2 คันได้เป็นเบาะสีส้มนะคะ เบาะยอดนิยมนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Camry 2.0G นะคะ ปี 2018 นะคะ ตั้งขายที่ราคา 579,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเดียวกัน ผ่อนเพียงแค่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ กระจังหน้าของเขาจะเหมือนกันทุกทรงเลย นะคะ คุณลูกค้า ระบบความปลอดภัยรอบคันนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทะเบียนนี้เลย 157 นะคะ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านข้างมาให้นะคะ ในส่วนของยางตัวนี้นะคะ ได้เป็นยางปี 2020 มาให้นะคะ คุณลูกค้าดอกยางทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะแม็กขอบ 10 แม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างรถมาให้ นะคะ แล้วก็คันนี้นะ ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้อีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในเลยนะคะ ภายในจะแตกต่างอีก 3 คันที่พิงค์รีวิวมาให้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ปุ่ม push start มาพร้อมเลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เบาะหนังสีส้มนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ ดูสวยดูสปอร์ตเลยนะคะ เบาะตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าหายากแล้วก็ ยอดนิยมมากนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกต่างหากนะคะ คุณลูกค้าภายในคือกว้างขวางแน่นอนนะคะ เครื่องเล่น CD Air Auto เกียร์ออโต้มาให้นะคะ คุณลูกค้า ยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์เท่าไหร่ เรามาดูกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 78,000เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานให้กับคุณลูกค้าด้วย ลูกค้าบอกเลยว่าเลขไมล์แต่ละคันเลขไมล์น้อยมากนะคะ คุณลูกค้า Air Auto นะคะ คุณลูกค้ามีที่ชาร์จ USB มาให้ ช่องใส่ของมาครบเลยนะคะ คู่มือต่างๆของเขาครบเครื่อง นะคะ พร้อมใช้งานเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายแน่นอน นะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ คุณลูกค้า กระจกของเขากระจกเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารได้เป็นเบาะหนังสีส้มตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าออปชั่นคันนี้ครบเครื่องจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแน่นอน นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้เป็นเบาะส้มเรามีให้ด้วยนะคะโฉมปี 2018 โฉมนี้เลยนะคะโฉมเดียวกันปีเดียวกันแต่ 3 คันจดปลายปี 2018 คันนี้จดปลายปี คันนี้จบปี 18 เต็มๆมาให้นะคะ ชุดไฟท้ายแบบ LED ระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างสีจด แล้วก็มีไฟทับทิมสีแดงมุกมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ มีไฟส่องด้านข้างในส่วนของคนขับมาให้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วด้วยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ปรับสภาพเรียบร้อยเดี๋ยวพิงค์มารีวิวให้กับคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ มาดูคันสุดท้ายกันเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้า คันนี้หนูแจ้งก่อน คันนี้ปี 2018 ตั้งขายที่ราคา 619,000 บาทนะคะ คุณลูกค้ามาดูคันสุดท้ายเลยนะคะ เป็น Toyota Camry นะคะ 2.0G นะคะ ปี 2018 เช่นเดียวกันนะคะ ตั้งขายที่ราคา 579,000 บาทนะคะ ราคาต่างกันนะคะ ต่างกันที่เลขไมล์คันนั้นเลขไมล์อยู่ประมาณ 78,000นะคะ ทะเบียน 2157 นะคะ ราคาตั้งขายที่ราคา 619,000 บาทนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ราคา 579,000 บาทนะคะ ราคาต่างกันที่เลขไมล์ออปชั่นของเขาเหมือนกัน luxury เหมือนกันนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลเหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้นะ เหมือนกันเลย เหมือนกันทุกอย่าง เหมือนกันทุกอย่างนะคะ คุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในแล้วก็เลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในเหมือนกันเลยนะคะ คุณลูกค้าระบบเซ็นทรัลล็อกทุกอย่างนะคะ ตัวเซ็ตเบาะทุกอย่างเขามีมาให้นะคะ ปุ่ม push start กระจกปรับไฟฟ้า พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction เครื่องเล่น CD แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้เบาให้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตัดโดยด้ายสีน้ำตาลสวยงามนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้อีกต่างหากนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูให้มันชัดเจนมากกว่านี้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ราคานะคะอ่ะมาแล้วนะคะ หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 150,000กิโลนะคะ คันที่พิงเพิ่งรีวิวไปทำไมราคามันแพงกว่าประมาณ 70,000นะคะ เพราะว่าคันนั้นเลขไมล์ไม่ถึงแสน ส่วนคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 150,000กิโลนะคะ ราคาก็เลย drop ลงมาเหลือเพียงแค่ 559,000 บาทนะคะ แต่ว่าออปชันของเขาครบเครื่องเหมือนกันนะคะ มีช่องใส่ของมาให้ แล้วก็เกียร์ออโต้มาให้อีกต่างหากนะคะ นี่นั่งได้สบายเลยนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่าล็อตนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ นานๆทีนะคะ บริษัทเพชรยนต์จะนำเข้ามาให้กับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ เบาะหนังสีส้มนะคะ คุณลูกค้าแอร์หลังมาพร้อม แอร์หลังได้มาพร้อมเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าล็อตนี้ที่พิมพ์รีบมารีวิวอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ สนใจนะคะ คุณลูกค้าแจ้งพิงมาได้เลยนะคะ หรือโทรหาพิงมาได้เลยนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะคะ คุณลูกค้าทั้ง 5 คันผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 9,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวจะมาย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ทะเบียน 2156 นะคะ Toyota Camry 2.0G ปี 2018 นะคะ ตั้งขายที่ราคา 579,000 บาทนะคะ มาดูคันอีกหนึ่งคันเลยนะคะ 2157 นะคะ Toyota Camry 2.0G ปี 2018 นะคะ ตั้งขายที่ราคา 500,000 ขอโทษค่ะ 619,000 บาทนะคะ คุณลูกค้า 7860 นะคะ Toyota Camry 2.0G นะคะ ปี 2016 จดปลายปี 2018 นะคะ ตั้งขายที่ราคา 559,000 บาทนะคะ มาดูอีก 2 คันนะคะ 7864 นะคะ เป็น Toyota Camry 2.0G ปี 2016 จดปลายปี 2018 นะคะ ตั้งขายที่ราคา 579,000 บาทนะคะ และคันสุดท้ายเลยนะคะ 6173 นะคะ เป็น Toyota Camry 2.0G ปี 2017 จดปลายปี 2018 นะคะ ตั้งขายที่ราคา 579,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาย Luxury รถสไตล์ผู้บริหารห้ามพลาดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพิงมาอัปเดตรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ